เนื้อปลากรายจ้า นี่เลยเนื้อปลากรายค่ะ นานแล้วค่ะไม่ได้รับประทานเนาะ สำหรับวันนี้ก็ว่างเว้นจากภารกิจการทำงานของเรา เราก็มา ซดน้ำร้อนๆค่ะ แกงปลากรายค่ะ แกงเผ็ด แกงป่า ปลากรายนะคะทุกคน เมนูเด็ดจ้า นี่เลยสีสันสวยมาก ซดน้ำร้อนๆนะคะ แกงป่า ปลากรายค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีนะ มีเนื้อปลากรายค่ะ มีเนื้อปลากราย มีมะเขือ มีข้าวโพดอ่อน มีถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ได้หลายอย่างนะคะ คือทุกอย่างอ่ะที่เป็นผักอะ มะเขือพวง มะเขือกรอบพวกนี้ค่ะ ข้าวโพดนะคะทุกคน และที่สำคัญเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยนะ ก็ ดีปลีพริกไทยค่ะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยก็คือต้องใส่นะกระชายค่ะ ขาดกระชายไม่ได้เลยนะคะ แกงป่าปลากราย ไม่ว่าจะเป็นปลากราย เนื้อปลากรายหรือว่า อ่าจะเป็น จะเป็นหมูไก่หรือว่าเนื้อปลานะคะ แต่ละชนิดเนี่ยแกงเผ็ดป่าปลากรายเนี่ยก็คือจะขาด กระชายไม่ได้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ นี่คือสุกแล้วนะ สุกแล้วนะคะทุกคน เราก็ลดไฟนะ เบานิดนึงนะคะ อุ่นค่ะ อุ่น อุ่นทานค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ เมนูนี้ก็อร่อยมากเนาะ สำหรับท่านไหนที่แบบว่าชื่นชอบ อ่า การซดน้ำนะคะทุกคน นี่เนื้อปลากรายค่ะ ก็จะเป็นก้อนๆนะคะ เป็นก้อน ใส่พริกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากเนาะ ตำค่ะทุกคนโขลก ท่านไหนที่แบบว่า อยากจะซดน้ำร้อนๆเนี่ยนะ ก็ขอแนะนำเลยค่ะเนาะ นี่คือแกงเผ็ดเนาะ แกงป่า ปลากรายนี้รสเด็ดมากเลยนะ ทำให้เราแบบอุ่นคอโล่งคอสบายสบายค่ะทุกคน ชิมรสชาติดูก่อนเนาะ นี่เลยค่ะ อืม ป๊าด อร่อยมาก แซ่บนัว พริกไทยเม็ดนี้คือทุกอย่างเราสามารถกินได้นะ ถ้าเราต้องการแบบร้อนๆหน่อยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยพริกไทยเม็ดค่ะทุกคน พริกไทยเม็ดเนี่ยก็คือจะเอาพริกไทยที่สดนะ พริกไทยสดเนี่ยเอามาทานได้เนาะ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรค่ะ เนี่ยแกงป่าเนี่ยก็คือครบรสเลยนะคะ ครบแบบผักนะคะ หลายอย่างหลายชนิด ถ้าเรามียอด อ่า ฟักทองหรือ หรืออะไรต่างๆที่เราอยากจะใส่เนี่ย เรา เราใส่ไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะทำให้แกงป่าของเราเนี่ยรสเด็ดนะ เผ็ดนะ ถ้าเราชอบเผ็ดเราก็เติมพริกเนาะ ที่เราโขลกเนี่ยนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะ ก็เอาใส่ลงไปเนาะ ก่อนที่เราจะตักนะคะ ทุกคนเราก็ใส่ใบกระเพราเพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะมาตักเนาะ เราก็จะเอาไปรับประทานค่ะ ตักแล้วก็ทานได้นะ เราก็จะตักไปทานแล้วนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ นี่เลย ซดน้ำยามเย็นนะคะ ทุกคน อร่อย ท่านไหนที่ชอบก็นะ ทำได้นะ ไม่ยากนะคะ ทุกคน ต้มน้ำเดือดๆนะ ได้หมดนะ จะเป็นเนื้อปลา เนื้อไก่ หรือว่าจะเป็นเนื้อหมู แกงป่านะคะ ได้หมดเลยนะ นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเนาะ เราอยากจะทานเนี่ยข้าวโพดนะคะ ทุกคน ข้าวโพดอ่อนก็มีนะ นี่เลยค่ะ ทุกคนคะ ซดน้ำเด้อ ช่วงนี้อากาศเย็นๆนะ นี่เลยค่ะ ทานกับข้าวสวยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ทานข้าวด้วยกันนะ สำหรับวันนี้ค่ะ ช่วงเย็นเนาะ ข้าวกล้องค่ะ ทุกคนก็จะเป็นสีสันแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวกระเทาะเปลือกนั่นแหละเนาะ ที่เราเรียกว่าข้าวกล้องค่ะ น้ำพริกค่ะ นี่เลยก็จะเป็นแกงป่า แกงป่าปลากรายค่ะ ทานข้าวมื้อค่ำค่ะ วันนี้ก็จะมีนี่แหละที่ขาดไม่ได้เนาะอาหารที่เราชอบก็จะเป็นป้าอีฮือค่ะ ก็จะเป็นหมึกนะคะ หมึกอบนะ อบตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ก็ที่เหลือเราก็มาทานต่อเนาะ อืม หมึกจะอร่อยเนี่ยไม่ต้องตัวโตมากนะคะ เนี่ยอบแป๊บเดียวเราก็จะทานได้แบบนี้ประโยชน์เยอะ มีหน่อไม้ค่ะ ทานกับน้ำพริก ซดน้ำ แกงป่านะคะ แกงป่า เนื้อปลากรายค่ะเพื่อนๆ นี่เลย กล้วยค่ะ กล้วยไข่ เมนูโปรด จานเด็ดนะคะ มาเด้อ มาทานข้าวค่ะ
Oh no!